สวัสดีครับ ผมก็ที่รู้จักกันก็ในนามก้อง Overdrive ครับ บทบาทของ D1 2025 ปีนี้นะครับ ผมรับหน้าที่เป็น spotter แล้วก็ Setting Engineering ของทีม ด้วยความเป็น Overdrive อ่ะ Overdrive เป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเราจะดูแล้วในการ Qualify เขาต้องปรับอารมณ์ในการขับตรงไหน เพื่อให้เขา Qualify ได้ดีขึ้น หรือในรอบ Battle เราจะ spot ออกไปยังไงให้คนขับสามารถมีความได้เปรียบในการแข่งขันได้มากที่สุดกลบจุดด้อยของตัวเองได้มากที่สุด และชูจุดแข็งให้กรรมการเห็นได้มากที่สุดครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราเป็น spotter เราซ้อมมาด้วยกันเรารู้แล้วแหละว่าในฝีมือเนื้อแท้ๆเขามีอะไรให้เราใช้นะครับและอย่างที่ 2 รถคันนี้เราคลุกคลีมาอยู่ทุกวัน เราก็จะรู้ว่ารถคันนี้มีข้อดีตรงนี้รถคันนี้มีข้อดีนะพอบวกกับคนขับแล้ว ในสิ่งที่เขาจะเจอใน run ถัดไปเราต้อง setting รถให้เขายังไง ก็ส่วนตัวในทีม Overdrive ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด 10 คนนะครับ แต่ตอนนี้เราเลือกส่งไปเราเลือกส่งมือที่ต้องการพัฒนาอย่างเช่นเอลอย่างเช่นแจ็คและจ๋อมเอลกับแจ็คเนี่ยยังเป็นมือค่อนข้างใหม่อยู่จ๋อมเนี่ยเป็นมือเริ่มมีประสบการณ์แล้วแน่แหละ มนุษย์พวกนี้อาจจะประมาทสนามใหญ่ ซึ่งแบบ D1 เนี่ยมันเป็นสนามของกระดูกของกระดูกอ่ะอาจจะไม่ชนะก็ได้วิชา หรือถ้าชนะก็เพิ่มความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกส่ง 3 คนนี้ลงไป แล้วมือที่ต้องพัฒนาขึ้นไปเพื่อเป็นโปรเนี่ยก็จะมีคุณอั้นแล้วก็คุณเสก อั้นกับเสกเนี่ยเป็นมือที่อยู่ในคลาส A ละโปรละแต่ยังขาดอะไรบางอย่างไป เพื่อให้แบบ competition ได้ถึงแบบ 8 คันสุดท้าย 4 คันสุดท้าย เพราะฉะนั้นน้อง 2 คนเนี่ยมี agenda ที่ต้องพัฒนาตัวเองอย่างสูงเพื่อให้อยู่ในคลาสโปรส่วนมือหนึ่งในทีมเกียร์เนี่ยก็ยังส่งเหมือนเดิม เกียร์คะแนนสะสมไปที่ 1 เพราะฉะนั้นทุกคนในทีมต้องทำงานเต็มที่เพื่อส่งเกียร์ให้เป็นที่ 1 และตัวเกียร์เองก็ต้องขับให้เต็มที่เพื่อรักษาตำแหน่งที่ 1 ในคะแนนสะสมไว้ ในทั้งหมดที่ผมส่งไปทั้งหมดเนี่ยรับรอง Overdrive ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน คราวที่แล้วเป็น Exhibition Race ก็ต้องขอบคุณผู้จัด D1 ด้วยให้ผมมีประสบการณ์ได้ไปเป็นกรรมการ ขนาดเป็นงานอีเวนต์เล็กๆนะเราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมนต์ขลังของการแข่งในกรุงเทพกลางเมืองแล้วคนเยอะๆ อย่างเมืองทองเนี่ยมัน flashback memory ให้ไปถึงปี 2012-2013 ว่าเฮ้ยณขณะนั้นน่ะเราเฮเราได้แข่งกับญี่ปุ่นเนี่ยเกียร์ชนะญี่ปุ่นเราเฮมาก มันดูเป็นอะไรที่ใกล้เข้า world class ของเมืองไทยเข้าไป แล้ววันนี้มันกลับมาแข่งที่เมืองทองอ่ะภาพนั้นมันกลับมาครับเพราะฉะนั้นผมมองว่านักแข่งทุกคนเตรียมรถเต็มที่เตรียมตัวเต็มที่เพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นสิ่งที่มันมากๆได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดทุกคนสอบใหญ่ในครั้งนี้แน่นอนครับแฟนๆคลับทุกคนรอดูได้เลย ก็สำหรับ D1 789 นี้นะครับอยากเชิญชวนทุกคนให้มาเชียร์นะครับทุกคนครับทีม Overdrive และทุกๆทีมเนี่ยพวกเราจะได้ตามให้เต็มที่ ผมอยากให้นักขับเฮอยากให้พวกเขาขับอย่างมีความสุข และอยากให้ทุกคนดูอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นมาช่วยเชียร์พวกเราหน่อยครับ ทีม Overdrive และ D1 Grand Prix Thailand 2025 ที่เมืองทองครับ